สวัสดีครับ จะตัดอ้อยดำไต้หวันนะครับ เพื่อนๆที่ สั่งจองไว้นะครับ ตอนนี้ตัดได้ก็จะมีอยู่ประมาณ2ลำนี่แหละ 2-3 ลำ ที่พอได้นะครับ อ้อยประมาณเนี้ยทำพันธุ์ดี อ้อยดำพวกดำไต้หวัน ดำเวียดนามพวกเนี้ย มันชานนิ่มนะครับ แต่ว่า เวลาปลูกอ่ะอย่าไปเอาท่อนแก่นะครับ ท่อนแก่ปลูกแล้วชอบฝ่อบางทีก็ไม่งอกนะครับ ผมก็เลยต้องเน้นอ้อยอ่อนนะครับ เน้นตัดส่งอ้อยอ่อนอ้อยแก่จะไม่ส่งนะครับ จะเน้นอ้อยอ่อนให้ เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยตั้งแต่โคนอายุแค่เนี้ย มันปลูกได้จากโคนยันยอดเลยนะครับ ไม่ต้องไปคัด อีก แต่ถ้าเอาอ้อยแก่ๆเดี๋ยวผมกบโคนสูงเดี๋ยวต้องโกยออก อ้อยแก่มันก็งอกดีนะไม่ใช่ มันก็งอกอยู่ แต่ว่า มันชอบฝ่อ ครับมันอยู่ดีก็ฝ่อไปเฉยเลย ไม่โตต่อแบบเนี้ย แล้วก็เหี่ยว กลายเป็นเหมือนยอดเน่าแล้วก็เฉาไปเฉย ผมก็งง อันนี้ผมจะ ตัดให้เลย สำหรับ หาท่านที่ จองไว้นะครับ สั่งไว้ ลำหนึ่งพอ ให้ลำหนึ่งก่อนแบ่งกันเดี๋ยวไม่ครบก็มีหลายคนนะเขาจะเอาก็เลยบอกว่า ผมมีแค่4กอไง1 1 2 3 4มีแค่4กอเองมีไม่กี่ลำ10ลำได้อยู่มั้งตอนนี้นะ10 11 12ลำประมาณนี้แหละคราวนี้ หมายถึงว่าไอ้รุ่นแรกที่มันขึ้นมานะรุ่นหลังก็จะตามมาอยู่แต่ว่าที่พอจะตัดได้ก็ไม่กี่ลำหรอก5ลำนี่แหละ พอตัดได้ในเดือน นี้เดือนหน้า เนี่ยให้มันได้ท่อนพันไปสักขนาดนี้ให้มันคุ้มค่า คนปลูกคนตัดก็คุ้มพอคุ้มหน่อย คนปลูกก็ไป ปลูกได้ 100% เลยแบบนี้โอเค เอาแงะเลยตรงนี้ อย่าไปเอาแก่ปลูกนะครับ ใครขายอ้อยดำไต้หวันเอาขายท่อนแก่ ไม่งอกนะครับงอกแต่ฝ่อนะครับไม่ดีต้องอ่อนๆ ต้องอ้อยอ่อนนะครับ อันนี้เป็นดำไต้หวันแท้นะไม่ได้ว่าเอาไอ้ ดำไทยโบราณ เอาดำเมอร์ชาร์ตเอาอะไรมาหลอกกันนะไม่ใช่นะครับ อันนี้ดำไต้หวันแท้ๆ สายพันธุ์ถูกต้องนะครับ แฮเลย มันแตกกิ่งครับอันนี้มีแตกกิ่งด้วย ได้แล้วครับ นี่ ดำไต้หวันนะครับตัดจนโคนให้เลย มีแตกกิ่งไปด้วยโอ้โหจะหักไหมน้อนี่ เสียดายแท้ นี่ครับ ดำไต้หวันนะครับเป็นอ้อยควั่นนะครับปลูกในไทยก็ ไม่ค่อยยาวนี่ขนาดผมให้น้ำดีนะ ป้องก็ยังไม่ค่อยยาวเลย แต่มันจะเริ่มยาวตอนที่มัน ป้องบนๆนู้นแหละยืดๆไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเช่นนู้นนะ เริ่มป้องยาวขึ้นเรื่อยๆแต่ช่วงโคนจะถี่ค่อนข้างถี่หน่อย แต่ทำไมดูในคลิปวิดีโอ พวกจีนพวกอะไรเนี่ยปลูกเมืองหนาวป้องยาวดีมาก มันชอบอากาศบ้านมันก็อย่างว่ามันอ้อยบ้านเขาไม่ใช่อ้อยบ้านเรา อ้อยบ้านเราต้องปาริชาตินี่โอ้งามป้องยาวแต่อันนี้มัน อ้อยจีนนะครับอ้อยไต้หวัน แต่มันก็สวยดีนะมันก็มีความสวยเป็น ป้องๆลำก็ใหญ่นะครับถ้าบำรุงดีๆก็ใหญ่นะ อวบใช้ได้เลยนะครับ ลำไต้หวันนะครับถ้าใครอยากได้ก็โทรมา 0863152145 นะครับมีอยู่4กอ ก็ส่งให้ตามคนที่โทรมา จองไว้นะครับ 2-3 เดือนแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ที่คนเขา บางคนถ้ามีโทรหาผมหน่อย เดี๋ยวต้องไปไล่ดูในไลน์ใครเอาบ้าง4 คนนี่หรือมั้ง โอเคนี่ครับดำไต้หวัน แต่ไม่มีความชื้นถ้ามีความชื้นมันชอบแตกกิ่งแบบเนี้ย ผมละเบื่อกับอ้อยพันธุ์นี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยไวต่อพวกน้ำพวก อะไรเนี่ยตุ่มรากโดนน้ำแช่ขัง อยู่ในกาบสักหน่อยนี่เอาละ ชอบแตกกิ่ง ดีสำหรับเอาไปปลูกแต่ว่าไม่ดีสำหรับใครที่ปลูกรอกินอย่างเงี้ยแต่กิ่งก็ต้องปาดกิ่งทิ้งไป ถ้าใครจะปลูกไว้กิน นี่ผมไม่ได้ทันกินหรอก ปลูกไว้เผื่อมีคนถามหาปลูกอนุรักษ์ไว้ ว่ามีนะ ดำไต้หวันมีนะมีอยู่4 กอ โอเคครับ ดำไต้หวันครับนิ่มเป็นอ้อยที่นิ่มที่สุดณตอนนี้ ที่เคยกินนะครับที่เคยกินไม่รู้มีนิ่มกว่านี้ไหมแต่ที่ผมเคยกินผมว่าเนี่ยนิ่ม แต่ว่าถ้าจะปลูกให้ได้ผลผลิต ถ้าจะปลูกให้ได้ผลผลิตต้องอ้อยไทยครับอ้อยปาริชาติ แต่ถ้าอยากได้นิ่มกว่าไม่ใช่อยากได้ปริมาณอ้อยควันที่นิ่ม ที่เยอะกว่าปาริชาติต้องสายน้ำผึ้งแดนใต้อันนั้นปริมาณเยอะกว่าดก เคี้ยวได้ด้วย อ่อนเลยนะครับอ่อนกว่าพวก สุพรรณหนึ่งอีกนะครับสุพรรณหนึ่งว่าเคี้ยวได้แต่ว่า สายน้ำผึ้งแดนใต้เนี่ย เคี้ยวดีกว่าอีกนะครับ ถ้าใครปลูกเพื่อเน้นปริมาณนะ ถ้าจะใครที่จะเอาไปทำอ้อยควันขายเป็นล่ำเป็นสันแล้วเน้นปริมาณที่ได้ มากต้อง สายน้ำผึ้งแดนใต้นางนวลอะไรพวกนั้นอันนั้นปริมาณได้ สุพรรณหนึ่งก็ทำได้แต่สุพรรณหนึ่งก็จะล้มง่ายหน่อยเพราะลำมันหนัก แต่นางนวลกับ สายน้ำผึ้งแดนใต้นี่มันกอมันล้มยากหน่อยนะครับ โอเครากมันเหนียว อันนี้เล่าให้ฟังพูดถึงเรื่องอ้อยควั่นอ้อยเคี้ยวก็เลยพูด ไปถึง สายน้ำผึ้งกับนางนวลไปด้วย อ้าวนี่ครับ ใครอยากได้ก็โทรเข้ามาตามเบอร์ที่แจ้งไปนะครับ โอเคเนี่ยปลูกได้ยันโคน ไปเลย ไป ไปแล้วไปแล้วโอเคเดี๋ยวหน่อก็งอกตามขึ้นมาพวกนี้ แล้วกดปิดก่อน กด นะ